ถนนวงแหวนอุตสาหกรรม วงแหวนสายเศรษฐกิจ จัดให้ต้นทางกับปลายทางอยู่ในระยะที่ใกล้ขึ้น ถ้าใกล้ขึ้นแล้ว การใช้ถนนก็ใช้เวลาน้อยลง ครูวิศวกรรมจราจรของแผ่นดิน เมื่อพื้นที่เกษตรกรรมของจังหวัดสมุทรปราการในอดีตได้เปลี่ยนมาเป็นเขตอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศ ควบคู่ไปกับการเติบโตอย่างหนาแน่นของพื้นที่อยู่อาศัย ในขณะที่โครงข่ายถนนเดิมไม่อาจที่จะรองรับการลำเลียงขนถ่ายสินค้าและการเดินทางของประชาชนได้อย่างเพียงพอพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนที่พสกนิกรของพระองค์ได้รับ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชดำริให้มีการก่อสร้างถนนวงแหวนอุตสาหกรรมซึ่งมีลักษณะเป็นถนนต่อเนื่องเชื่อมโยงพื้นที่อุตสาหกรรมและท่าเรือคลองเตยเข้าด้วยกันโดยเริ่มจากการปรับปรุงถนนหน้าการท่าเรือแห่งประเทศไทยไปตามแนวทางรถไฟสายเก่าถึงบริเวณจุดตัดกับถนนปู่เจ้าสมิงพรายและเชื่อมโยงเข้ากับถนนพระราม 3ด้วยสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา2ช่วง โครงการนี้จะไม่เพียงเป็นเส้นทางเพื่อการลำเลียงขนถ่ายสินค้าเท่านั้น หากยังจะช่วยแบ่งเบาปริมาณการจราจรที่เคยคับคั่งพร้อมไปกับการพัฒนาเมืองโดยรอบเพื่อให้ต้นทางกับปลายทางสั้นลงตามแนวพระราชดำริของพระองค์ ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า ข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจร สนข.